ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ม่อนสุรศักดิ์สุวรรณวงศ์ มาในบทท้าวพันตาหน่อยครับ
เดี๋ยวนะไม่มีใครทักเลยเหรอ อ้าวสุขสันต์วันเด็กนะเด็กๆขอเสียงให้กับดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงหน่อย เยี่ยม คราวนี้ ก็ขอเสียงให้กับข้าบ้าง ข้ามีนามว่าอะไร ข้ามีนามว่าอะไรดังๆ ขออีกที เบามากเบามาก ข้าไม่พอใจ แสดงว่า ชื่อเสียงของข้าเนี่ย มันยังไม่โด่งดังพอที่จะทำให้พวกเจ้ารู้จักข้าสินะ น่าน้อยใจ ถ้าอย่างนั้น ข้าจะต้อง ตามหามณีเจ็ดแสงสินะเพื่อที่ข้าจะได้ทั้งดาบเจ็ดสี และมณีเจ็ดแสง แล้วข้า จะได้ครองทั้งโลกนี้ จะได้ครองทั้งจักรวาลนี้ <laughs> นี่พวกเจ้า รู้ไหมว่ามณีเจ็ดแสงอยู่กับใคร รู้ไหมว่ามณีเจ็ดแสงอยู่กับใคร รู้ไหม รู้มณีเจ็ดแสงไหม ไม่รู้เหรอ รู้ไหมมีใครรู้บ้างยกมือ ไหนไหนมาตอบให้ชื่นใจหน่อยว่ามณีเจ็ดแสงอยู่กับใคร มา มณีเจ็ดแสงอยู่กับใคร
เพชรลิต
เฮ้ย ขออีกที
เพชรลิต
เฮ้ย ไม่ใช่ เพชรชลิตน่ะข้าเอาดาบเจ็ดสีมันมาแล้ว แต่มณีเจ็ดแสงอยู่กับใครใครรู้บ้างยกมือ ไหนมาตอบให้ชื่นใจคน มา มณีเจ็ดแสงอยู่กับใคร
สุวรรณมาลัย
จริงเปล่า สุวรรณมาลัยแน่นะ แล้วมีใครเห็นสุวรรณมาลัยบ้างแถวนี้ ไม่เห็นเลยเหรอ ด้านหลังอะไรมีใครเห็นบ้าง เงียบ ด้านบนล่ะมีใครเห็นสุวรรณมาลัยบ้าง เงียบกริบ งั้นข้า คงหมดหวังแล้วสินะ ความเป็นใหญ่ของข้า จะต้องดับลงที่ไดอาน่านี่ ไม่ใช่นะ ถ้าอย่างนั้น ถ้าข้าอยากเป็นใหญ่ ข้าต้องหามณีเจ็ดแสงมาให้ได้ เพื่อมาคู่กับดาบเจ็ดสีเพื่อข้า จะได้เป็น number one แต่งั้นเดี๋ยวข้าใช้ท่าไม้ตาย มณีเจ็ดแสงอยู่ที่ไหน จงออกมาให้ข้าเห็นเดี๋ยวนี้ มณีเจ็ดแสงสวนมาลัย สวนมาลัย ไม่เห็นสวนมาลัยจริงเหรอ อยู่แถวนี้ไม่มีเลย เห็นไหมหนู เห็นเหรออยู่ที่ไหนไม่บอกโอ้โห สวนมาลัยอยู่ไหน ไม่บอก ข้ามีตัวประกันแล้วสวนมาลัยเจ้าออกมาเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ออกข้าจะดูวิญญาณไอ้เด็กนี่ ออกมาเดี๋ยวนี้สวนมาลัย สวนมาลัยออกมา
หยุดเดี๋ยวนี้นะ นางนั้นเปรียบดังหงส์ โลกตะลึง หลงรักยอพระกินเอ๊ะ
เฮ้ย
เรื่องเดียวกัน
เจ้ามาร้องยอมากินอะไรนี่มันดาบเจ็ดสี
อ้าวคนละเรื่องเหรอ ฮะ
เดี๋ยว
นึกว่าเรื่องเดียวกัน
นี่เจ้าเป็นใคร
ไม่รู้จักเราเหรอ แล้วเมื่อสักครู่ท่านลองเรียกหาใครคุยกับท่านอาจจะไม่รู้เรื่องเราจะคุยกับเด็กๆดีกว่าเด็กๆติดตามละครดาบเจ็ดสีทุกเช้าเสาร์อาทิตย์หนู จำได้ไหมว่าพี่คือ